This flame is coalescing, this fire's burning bright.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการอันเปาซีเอสพิริยานะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับมีแขกรับเชิญนะครับ วันนี้อยู่กับสองท่านเลยครับ คนแรกคือ คนแรกคืออะไรแนะแนะนำตัวเลยครับ
ครับผม อังเปาซีซีซี
อีกคนนึงครับ อยู่ไหมเอ่ย อ่าวันนี้เราก็มาสอนทำ intro แบบพื้นหลังใสนะครับ โอเคครับ ขั้นแรกเราก็ต้องเปิด Adobe After Effects ซี เอส หก นะครับ หรือคุณจะใช้ ซี เอส อะไรก็ช่างนะครับ อันนี้มารีวิวคร่าวๆนะครับ ก็อาจจะได้ยินเสียงทีวีอะไรก็อยู่กับทางบ้านผมเองนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจครับ ตอนแรกเลยเราก็เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาก่อน Adobe After Effects ครับ ขอปิดอันนี้พวกนี้ก่อนดีกว่าครับ โอเคครับ รอก่อนนะครับ เกิดอาการ Mission Fail อีกแล้ว โอเคครับ โอเคครับนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ อยาก โอเคครับ รอครับ นี่ครับ อันนี้ของคุณจะเป็นแบบไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมขอปิดก่อนเดียวนะครับเพื่อนทักมาเยอะนี่มีปัญหา โอเคครับ สมมติเราเปิด เราเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาครับ ก่อน รอแป๊บนึงครับ นี่ครับ พอเราเปิดขึ้นมาแล้วก็เอาภาพลง ภาพลง ภาพลง แหลกแหลก นะครับเอาภาพลง โอเค พอเราได้ภาพลงแล้วครับ ลากภาพลงมาครับ ปึ๊บ โอเค จะเป็นไฟล์แบบนี้ นี่คุณจะปรับเป็นเท่าไหร่ก็ได้ครับ ผมปรับเป็นห้าวิ หนึ่งนาทีไอ้หนึ่งห้าห้าวิครับ ประมาณนี้ รูปคุณก็ เออ โอเคครับ ปรับประมาณนี้ รูปคุณก็ขยายแล้วแต่คุณเลยครับ คุณจะชอบแบบไหนครับ อันนี้ นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ แล้วก็ใส่ชื่อ ใส่เทคลงไปครับ คลิกตัวนี้ได้ครับ เทค
พี่เอกับพี่ลินเนี่ยไปธุระกันนะคะ
ผมจะแบบ speed high speed เลยนะครับ แล้วก็เขียนชื่อเลยครับ
ดีกันนะ
เนี่ย ชื่อคุณหรือชื่ออะไรก็ได้ครับแล้วแต่คุณหรือชื่อรายการอะไรก็ได้ครับ โอเค แล้วก็สร้างอย่างนี้มาก็ปรับขนาดนะครับเราอยากได้ขนาดเท่าไหร่ นะครับประมาณนี้โอเค แล้วก็เข้ามาที่ Effect เนี่ย F แล้วก็ Ramp โอเค ปรับเป็นสี อันนี้ปรับเป็นสี ตามหัวผมเลยดีกว่าโอเค ประมาณนี้โอเคครับ เราได้แล้วเราก็ลากไอ้ตรงแดงๆนี้เข้ามา นี่ครับอาจจะดูไม่สวยเราก็ปรับที่เอฟเฟกต์ อืม ตัวนี้ครับกดตัวนี้ครับ ลากมาครับ นี่ครับ จะดูสวยขึ้นมาในทันตาครับ โอเคลากลากให้อยู่พอดีให้เห็นสีน้ำเงินมา โอเค ประมาณนี้ครับเราได้แล้ว แล้วก็ขยายหน่อย โอเค แล้วก็สร้างเหมือนเดิมครับอันนี้ข้างล่างผมจะเขียนเป็นว่า night call นะครับ นะครับ night call นี่ผมจะรีบแล้วตัวตัวสอนปรับได้ตามนี้เลย หาปรับเอาเลย ผมก็ประมาณนี้โอเค
ไม่ใช่ผู้ต้อง
สร้างเหมือนเดิมครับ
แน่นอนค่ะ
สร้างเหมือนเดิมเลย ย้ำ เอาขึ้นมาดู แล้วก็ถ้าเกิดกลัวสีมันเลือนเราก๊อปโค้ดนะคลิกตรงที่สี โอเคแล้วก็ก๊อปโค้ดมาเหมือนกันครับคลิกสีก๊อปวาง สี วาง ครับประมาณนี้นี่ครับ แล้วก็ลากเหมือนเดิมเลย แล้วก็ลากแบบนี้ นี่ครับโอเค พอเราได้อย่างนี้แล้ว ใส่ สาม ดี ครับ อันนี้เราก็เลือกเลย แล้วก็เออหนึ่งครับเราก็ต้องเลื่อนมาตรงนี้ ผมขอปรับตรงนี้ก่อน
นี่แล้วตกลงว่าผู้กองวันชาติเนี่ยเขาทำไมอ่ะ ผู้กองวันชาติเนี่ยทำคดีนี้โดยตรงกรุงเทพมีประวัติของพี่วินพี่เอแล้วก็รู้จักประวัติของแอนคุณพ่อโจเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
ครับแล้วก็ลองดูว่าประมาณไหนแล้วก็เราระวังด้วยนะครับ ว่าตัวบางบางอันเนี่ยอักษรมันจะบินหายไป
รถคันข้างหน้าถูกตรวจอยู่อะ
นี่ครับประมาณนี้โอเค
วัด ช่อง
เราลองเล่นดู นี่ครับประมาณนี้
ส่งยิ้มเหรอ ก็ได้ส่งยิ้มก็ได้
ประมาณนี้ครับ เหมือนกันครับ แล้วก็เลื่อนมาหน่อยฮะ ลากไม้คอลงมาโอเคประมาณนี้ ฟึบฟึบฟึบ เราได้แล้วปุ๊บเนาะเราจะทำยังไงให้รูปมันค่อยๆหายเอ้ยค่อยๆมา กดคลิกตรงลูกศรตรงนี้ครับเลื่อนลงมาโอเค แล้วก็ต้องเลื่อนมาฝั่งนี้ติ๊ก ศูนย์โอเคครับอาจจะอธิบายเร็วไปหน่อยครับถ้าไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับ ว่าช่วงนี้ก็ พรุ่งนี้ก็วันจันทร์อะก็ต้องรีบไปโรงเรียนก็รีบทำนะ อันนี้ผมก็ปรับประมาณร้อยหนึ่ง ลากมาอย่างนี้คือปรับเป็นร้อยหนึ่ง ช่วงนี้ปุ๊บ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 มาอย่างนี้ฮะ ช่วงนี้เออทำให้รูปหาย ก็ปรับอันนี้ อันนี้มันเก้าเก้ามันจะ เราก็ปรับเป็นเก้าเก้าครับถ้าเกิดเป็นร้อยมันจะไม่เท่าเดิมนี่เราก็ปรับศูนย์ โอเคครับ ประมาณนี้ เหมือนกันแล้วครับปรับเหมือนกัน นี่ครับปุ๊บ ครับ ศูนย์ โอเคครับ เหมือนกันครับทำเหมือนกันเลย ผมอาจจะอธิบายเร็วหน่อยครับเพราะรีบโอ้ บอกคำเดียวว่ารีบ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับแต่ทำไมมันมันยังสีดำอยู่พื้นหลังครับใจเย็นครับ โอเค แล้วก็มา Community ครับ Add to Render คลิกเข้าไปแล้วก็คลิกตรงนี้ครับ ปรับเป็น เอช จุดสองหกสี่ ครับปุ๊บคลิกเข้าไป Add ไป อันนี้เราก็ นี้เราก็หาที่เก็บครับเก็บไว้ตรงไหนอันนี้ผมขอเปลี่ยนชื่อเป็น intro นะครับ เป็นสามโอเคเซฟ กด render ไปแป๊บเดียว อืมเร็วนะกี่นาทีละ แปดนาทีเร็วไปครับ <laughs> ก็ขออภัยนะครับ อืม อาจจะไม่ละเอียดกว่าคลิปที่แล้วครับว่า อันนั้นก็โดน ลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อย <laughs> ลงปุ๊บตะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเอ้ยครึ่งชั่วโมงกว่าโดนไปแล้ว โอเคครับ ก็ประมาณนี้ เรา render เสร็จ อืม ก็ประมาณนี้ ซื้อหาย เราได้แล้วกากบาทอันนี้ออกเลย หรือคุณจะเซฟไว้ก็ได้ครับ ดู อืม รอครับ อืม หรือว่าคลิปมันจะนี่วะ ก็ คลิปอยู่อ่ะ นี่ครับ ฟุบฟุบ อุยแลบ ลองมาครับ นี่ครับ โอเค แล้วก็ Adobe After Effects ขึ้นมาใหม่ครับ โอเคครับ แป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ เลื่อนออกมา นี่สมมติเราคลิป อันนี้สมมติ นี่ผมทำได้เรียบร้อยครับ intro ผมมีแล้ว อันนี้จะมาทดสอบว่าเวลาใส่ intro แล้วมีภาพพื้นหลังอะสีเทาอะผมทำไม่ค่อยได้แล้วครับ แต่อันนี้ผมจะทำแบบเป็นเบอร์ เออ เป็นเบอร์มากกว่าครับ โอเคครับ ชึบ ก็ ก็อาจจะทักมาแล้วนะ กด แอดเข้าไป มาครับ แล้วก็ ลากไฟล์วิดีโอเข้ามา แบบนี้ โอเคครับ แล้วก็ลากนี้มา กด no name ปุ๊บ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ เราลองลากอันนี้เข้ามา ปรับอันนี้ให้ขึ้นไปครับ ขึ้นเหนือข้างบนเลย แล้วเรา จับตรงนี้ เออ มีอะไร เดี๋ยวนี้ค่าประมาณที่เรากำหนดไว้ เราอยากได้ อันนี้ผมอันแรกครับ อันผม อันนี้เวลาผมเลยเลือกมาตรงนี้ครับ ถ้าเกิดมาก็อันแรกเลย โอเค มันจะขึ้นอย่างนี้ครับ ไหนไม่เห็นมีสิ่งอะไร ปรับอันนี้ครับ กดตัวนี้ เออ หรือใครไม่มีก็กดตัวนี้ครับ ปึ๊บ เนี่ย มา โอเค กด นี่ครับ มันจะมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ แอด คลิกขวา เออ อันนี้ก็คลิกขวาเลยฮะ ลืมสอน โอเค ก็ กด new นี่ครับ แล้วก็มา effect ตามนี้นะฮะ ตามผมเลย เฮ้ย อันนี้ ถ้าเกิดเรายังไม่ได้เขียนผมก็ไม่เซฟให้ครับ ก็เขียนตามนี้เลยครับ เซฟ ใส่เข้าไป โอเค ยังไม่มีอะไรครับ ประมาณนี้ เราจะติ๊กอันนี้ครับ ปรับเป็น ร้อยหนึ่งครับ อันนี้พอใกล้จบก็เก้าเก้า อันนี้ก็ศูนย์ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ง่ายๆไม่ยากครับแป๊บเดียวครับเสร็จๆง่ายๆนี่ครับ แค่นี้ครับก็วันนี้ก็ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็มา แคสคร่าวๆเพียงเท่านี้ครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณครับบ๊ายบาย
And there's no guarantee that this will be easy. It's not a miracle you need. Believe me. Now I'm no angel, I'm just me. But I will love you endlessly. Wings are what you need. You need me.